สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ สามดาบนะคะ สามดาบขึ้นมาเป็น center นะคะ คนวันอาทิตย์วันนี้จะทำอะไรต้องไม่ใจร้อนนะคะ คิดก่อนที่จะพูดนะคะ อะไรออกไปนะคะ The Star นะคะ เป็นไพ่แห่งความหวังนะคะ ความฝันนะคะ ความสุขนะคะ บางคนนะคะ มีโอกาสที่จะ เดินทางไปในสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะ การพักผ่อนนะคะนะติดแม่น้ำติดภูเขานะคะ เกี่ยวข้องกับธรรมชาติได้ด้วยนะคะห้าดาบนะคะ ใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะ วันนี้ต้องไม่ใจร้อนนะคะนะการงานอาจจะ โดนขัดแข้งขัดขานะคะ หรือว่าการงานมีโอกาสล่าช้าได้ หรือความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะคะ กับเพื่อนร่วมงานได้ด้วยนะคะนะมีเหตุการณ์อะไรวันนี้ก็ขอให้เราเงียบนะคะ ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ แต่ใครหลายๆคนนะคะ เลือกที่จะไม่เงียบมากกว่านะคะ เขาเรียกว่าความรู้สึกความใจร้อนคำพูดนะคะ มีโอกาสพูดแรงนะคะ ให้คนอื่นเขา ไม่สบายใจได้ด้วยนะคะ ราชินีไม้เท้านะคะ การงานใครรองานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ การงานที่คุณทำอยู่แล้วก็เรียกว่ายังมีความขยันนะคะ มีความกระตือรือร้น เรื่องของการเงินนะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ บางคนนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงมักจะเกี่ยวข้องกับศัลยกรรมเสริมเติมแต่งนะคะ ความสวยความงามได้ด้วยนะคะ สุขภาพช่วงนี้คนวันอาทิตย์ต้องระวังเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจนะคะ เจ็บคอติดขัด มีเสมหะ ความรัก นะคะ ความรักในช่วงนี้นะคะ ระวังคำพูดนะคะ มีโอกาสมีปัญหา มีโอกาสมีปากเสียงนะคะ บางคนอกหักรักคุดนะคะ หมัดหมัดหมาดได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่ เป็นโสดนะคะ คนโสดในช่วงนี้นะคะ ความรักมักจะโดนขัดขวางนะคะ หรือใครที่คบหาดูใจกันอยู่เขาเรียกว่ามักจะมี ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ขัดขวางไม่เห็นด้วย หรือนะคะ อาจจะมีคู่ค้าคู่แข่งนะคะ ที่เขาเรียกว่า ชอบ คนคนเดียวกันก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลข โรมันนะคะ จากไพ่ยิปซีมีเลขสามเจ็ดห้า ศูนย์นะคะ สามเจ็ดห้าศูนย์นะคะ คนจันทร์นะคะ คนวันจันทร์ ราชาดาบ เข้มแข็งมุ่งมั่นนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะนะในช่วงนี้ในเรื่องของการงานคนวันจันทร์รับผิดชอบสูงนะคะเขาเรียกว่ามีความรับผิดชอบสูงมากนะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ คนดวงเฮงนะคะจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะบางคนมีโอกาสซื้อทองซื้อของมีค่ามาเก็บมากักมาตุนนะคะหรือเรียกว่าการค้าการขายนะคะวันนี้จะมียอดเงินเข้ามาจะมีเม็ดเงินเข้ามาบางคนได้รับเงินโบนัสได้รับเงินปันผลได้รับเงินแบ่งหุ้นนะคะนะแบ่งสรรปันส่วนนะคะนะการค้าการขายจะพูดจะคุยจะติดต่อนะคะจะเจรจาอะไรช่วงนี้นะคะจะได้ดีนะคะเห็นไหมนะคะเหรียญนะคะความสำเร็จนะคะโชคลาภเงินก้อนใหญ่นะคะบางคนผู้หญิงผิวขาวนำความสำเร็จมาให้ใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ นะคะซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะก็จะได้ดีนะคะประสบผลสำเร็จห้าถ้วยกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะกังวลใจ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ช่วงนี้นะคะคนวันจันทร์นะคะอาจจะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยของใครบางคนหรือมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพนะคะงานอวมงคลอายุคนเสียชีวิตนะคะจะให้โชคเสี่ยงโชคทิ้งไว้นะคะก็เรียกว่าจะมีโชคมีลาภนะคะ ส่วนทางด้านของ เลขนะคะโรมันนะคะจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข ศูนย์หนึ่งเก้าห้านะคะ ศูนย์หนึ่งเก้าห้านะคะ คนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารนะคะ King of Cup ห้า ดาบ ราชินีถ้วยนะคะ Temperance ช่วงนี้คนวันอังคารนะคะมีดวงเดินทางนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับการงานนะคะการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารหรือว่างานทางด้านประเภทโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะนะประเภท เอ่อ delivery หรือว่าประเภทมอเตอร์ไซค์นะคะรับจ้างนะคะแท็กซี่นะคะงานทางด้านออนไลน์นะคะค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะน่าจะทำอะไรในช่วงนี้คนวันอังคารละเอียดแล้วก็รอบคอบมากขึ้นนะคะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มวันนี้มีห้าดาบต้องไม่ใจร้อนนะคะนะการงานอาจจะมีบ้างนะคะความคิดเห็นที่สวนทางกันนะคะหรือว่าการงานอาจจะเขาเรียกว่าโดน ขัดแข้งขัดขาจากเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมกลุ่มได้ด้วยนะคะแต่ก็ขอให้เราใจเย็นขอให้เราเขาเรียกว่าอย่าใจร้อนทุกอย่างก็จะผ่านพ้นนะคะช่วงนี้นะคะนะโดยเฉพาะอย่างที่บอกใครที่ทำงานประเภท มีเพื่อนร่วมทีมนะคะขอให้ใจเย็นนะคะ King of Cup นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีอะไรมีปัญหาอะไรให้มองหาผู้หลักผู้ใหญ่เป็นหลักนะคะจะให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะบางคนผู้หลักผู้ใหญ่มีสามารถเคลียร์ปัญหาให้เราได้หรือถ้าในเรื่องของการเงินนะคะการเงินช่วงนี้นะคะเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะนะก็ได้มาจ่ายไปนะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจะให้ความช่วยเหลือได้นะคะให้มองหาผู้หลักผู้ใหญ่เป็นหลักนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะคะหรือว่าแม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนโสดนะคะบางอารมณ์อยากอยู่คนเดียวนะคะช่วงนี้นะคะบางอารมณ์ก็อยากมีคู่นะคะ โชคลาภนะคะเลข โรมันนะคะจากไพ่ยิปซีมีเลขศูนย์ห้าศูนย์สี่นะคะ ศูนย์ห้าศูนย์สี่นะคะ ต่อไป คนวันพุธ คนวันพุธนะคะ คนวันพุธเก้าถ้วยอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะช่วงนี้ระวัง น้ำหนักตัวจะขึ้นนะคะสามเหรียญคำพูดมีเสน่ห์นะคะเรียกว่าปากเป็นเอกนะคะนะการค้าการขายยังมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะจะแวะเวียนกลับมาลูกค้าใหม่ๆนะคะก็จะมีเข้ามาต้องใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะการเงินจะได้จากคำพูดของเรานะคะ Judgment คำพิพากษานะคะนะเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพเรียกว่าคนวันพุธนะคะจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะไม่ว่าเราจะรอคอยสิ่งใดคาดหวังสิ่งใดนะคะเขาเรียกว่าหลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากความเครียดนะคะอดีตผ่านมาสอนอะไรมามากมายนะคะทำให้หลายๆคนรู้จัก รอบคอบมากขึ้นปรงปรงกับชีวิตมากขึ้นเรียกว่า ละเอียดในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะใครมีคดีความช่วงนี้คดีความก็จะสิ้นสุดลงนะคะศาลจะยกฟ้องแต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะคะถ้าเราผิดเราก็ต้องโดนลงโทษนะคะ Judgment ขึ้นมานะคะไม่ว่าเราจะ รอคอยเรื่องการงานมีโอกาสได้งานแบบฟลุกๆหรือในสิ่งที่คาดไม่ถึงก็ได้ด้วยนะคะสิบไม้เท้านะคะภาระสิ่งต่างๆเข้ามาให้เราต้องแบกให้เราต้องรับแต่ทุกอย่างเราเคลียร์ได้นะคะอาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่ทุกอย่างก็สามารถรอดพ้นได้นะคะ วันนี้งานอาจจะเยอะหรือว่างานเหนื่อยงานหนักนะคะแบก โดยเฉพาะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับโกดังโรงงานใหญ่ๆช่วงนี้มีโอกาสยกของหนักได้ด้วยนะคะ ความรัก ของคนมีคู่มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันคนโสดมีโอกาสพบรักเขาเรียกว่าเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะ โชคลาภนะคะ หมายเลขบัตรประชาชนนะคะสามตัวหน้าสามตัวหลังนะคะเสี่ยงทิ้งไว้นะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขเก้าสามศูนย์ศูนย์นะคะ เก้าสามศูนย์ศูนย์นะคะ คนวันพฤหัส ห้าดาบ นะคะ ราชาไม้เท้า เดอะเมจิเชียนนะคะ ราชินีพระจันทร์ช่วงนี้คนวันพฤหัสนะคะสติปัญญาไหวพริบนะคะเขาเรียกว่า เยอะแยะมากมายนะคะบางคนมีงานประจำอยู่แล้วนะคะอยากเพิ่มงานอยากเริ่มงานอยากต่อยอดธุรกิจหรือกำลังคิดอยากจะริเริ่มงานใหม่ๆก็ได้ด้วยนะคะทำงานสามารถทำงานควบคู่ได้นะคะช่วงนี้สองอย่างสามอย่างในเวลาเดียวกันนะคะโดย Magician นะคะเขาเรียกว่าสติปัญญาไหวพริบความละเอียดความรอบคอบแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆได้ดีงานทางด้านประเภทโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะคุณเป็นคนเขาเรียกว่าช่วงนี้ช่างพูดช่างคุยช่างเจรจาช่างสื่อสารนะคะ นะหรือว่าใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับนักวิชาการนักพูดนัก present พวกนี้นะคะค่อนข้างจะโดดเด่นเรียกว่าเจมตลาดได้ดีนะคะ ส่วนใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะมีห้า ห้าดาบนะคะวันนี้ต้องไม่ใจร้อนนะคะขอให้ จะทำอะไรก็ขอให้ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นสมมติว่าอย่างมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานโดนกัดแข้งกัดขาก็ขอให้เราใจเย็นนะคะทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะหรือว่าใครที่รองานอยู่ช่วงนี้ก็จะได้งานนะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินไม่ขาดนะคะเงินเก่าหมดเงินใหม่มานะคะเงินเก่าหมดเงินใหม่มาการงานการเงินวันนี้นะคะมียอดเงินเข้ามามีเม็ดเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขห้าศูนย์หนึ่งสองนะคะ ห้าศูนย์หนึ่งสองนะคะ คนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์สาม เหรียญ หนึ่งถ้วย ห้า ไม้เท้า สี่ ดาบ ช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะเรื่องของการงานนะคะจะมีลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดนะคะลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะลูกค้าใหม่ๆยังแวะเวียนเข้ามานะคะนะสามเหรียญนะคะการค้าการขายนะคะจะมีเม็ดเงินเข้ามาคำพูดนะคะจะ สร้างเม็ดเงินให้กับตัวเรานะคะน่าจะพูดจะคุยจะจิตติดต่อนะคะจะค้าจะขายช่วงนี้จะได้ดีนะคะหนึ่งถ้วยมีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีโอกาสที่ดีเข้ามาให้นะคะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะห้าไม้เท้าวันนี้งานเยอะงานแยะหรือว่าเรียกว่าการงานแข่งขันสูงนะคะมีสี่ดาบนะคะใครหลายคนนะคะก็เรียกว่ารอคอยกับบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ นะรอเวลารอจังหวะนะคะรอโอกาสรอในสิ่งที่เราคาดหวังนะคะ สุขภาพนะคะระวังเกี่ยวข้องกับกระดูกนะคะบางคนปวดฟันด้วยนะคะถอนฟันอุดฟันนะคะ ตามเนื้อตามตัวนะคะความรักนะคะก็ยังเป็นความรักที่ ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะเป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้โชคลาภนะคะเลขโรมันนะคะจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขสามหนึ่งห้าสี่นะคะสามหนึ่งห้าสี่นะคะ วันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ The World ความสุขนะคะ The Hermit สองดาบคนวันเสาร์ดวงดี คิงดาบนะคะคนวันเสาร์ช่วงนี้นะคะมีโอกาสเดินทางนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะการทำวีซ่านะคะต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะสองดาบเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะมีคนช่วยเหลือนะคะใครที่เกี่ยวข้องกับ ต่างประเทศนะคะเขาเรียกว่าจะมีคนให้ความช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนบางคนมีโอกาสเดินทางไปวัดไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมไปสวดมนต์ไปขอพรนะคะเดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะก็เรียกว่ามีดวงเดินทางไปพักผ่อนไปกินไปทานไปนะคะอาหารนอกบ้านก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะคิงดาบมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะความแกร่งนะคะในเรื่องของการงานรับผิดชอบดีนะคะนะบางคนเกี่ยวข้องกับการงานใหม่ๆเซ็นเอกสารใหม่ๆสัญญาเก่าๆสัญญาใหม่ๆนะคะก็อาจจะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะนะมองโดยรวมคนวันเสาร์ดวงดีมีโอกาสเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่เปลี่ยนโน้ตบุ๊กใหม่นะคะ ความรักมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์นะคะโลกโซเชียลบางคนเป็นได้ถึงต่างชาตินะคะต่างภาษานะคะคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะช่วงนี้มีโอกาส กินทานอาหารร่วมกันพักผ่อนร่วมกันนะคะ โชคลาภนะคะหมายเลขโทรศัพท์จะให้โชคส่วนเลขโรมันจากไพ่ยิปซีมีเลขหนึ่ง เก้าสองศูนย์นะคะหนึ่งเก้าสองศูนย์นี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะขอคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ